สวัสดีครับนักศึกษายินดีต้อนรับสู่ Lab Modern Physics นะครับ วันนี้เป็น Lab ที่ หก แล้วนะครับ วันนี้เราจะศึกษาเกี่ยวกับ Lab ที่ชื่อ Compton Scattering นะครับ เราจะยิง อนุภาคโฟตอนเนาะซึ่งในที่นี้คือรังสีแกมมานะครับ เข้าไปตกกระทบกับฟรีอิเล็กตรอนที่อยู่ในแท่งโลหะนะครับ แล้วก็จะดูศึกษาการชน กันของโฟตอนกับตัวฟรีอิเล็กตรอนนะครับว่า หลังจากชนกันแล้ว มันกระเจิงออกมาที่มุมต่างๆนั้นมันมีพฤติกรรมอย่างไรกันนะครับ เดี๋ยวไปศึกษากันเลยครับ เชิญครับ อันนี้คืออุปกรณ์ทั้งหมดของการทดลองของ Compton Scattering นะครับ จะแบ่งเป็น สามส่วนหลักๆนะครับ ก็คือส่วนทำการทดลองตรงนี้ แล้วก็อุปกรณ์ที่ไปวิเคราะห์ผลการทดลอง แล้วก็แสดงออกที่คอมพิวเตอร์ตรงนั้น นะครับ ในส่วนของการทดลองนะครับ เราจะมีแท่งสีเงินตรงนี้นะครับ ที่ปลายทิปของแท่งสีเงินนี้ จะมีสารกัมมันตรังสีซีเซียมนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของรังสีแกมมา รังสีแกมมาเนี่ย ก็จะโดน ยิงเข้าไปนะครับ ให้ไปชนกับ แท่งเหล็กทรงกระบอกตัวนี้ แท่งเหล็กทรงกระบอกเนี่ย เป็นแหล่งของฟรีอิเล็กตรอนเนาะเพราะว่าอิเล็กตรอนเคลื่อนที่อย่างอิสระในโลหะใช่ไหมก็เหมือนว่าเรายิงแกมมาไปชนฟรีอิเล็กตรอน หลังจากนั้น ฟรีอิเล็กตรอนตัวนี้ก็จะโดนหลังจากชนเนาะมันก็จะ scat เข้ามา ในตัววัดตัวนี้ นะตัววัดตัวนี้ก็เป็นตัววัดรังสีแกมมา เราวัดรังสีแกมมาโดยตรงไม่ได้เนาะข้างในก็จะมี ผลึกใสๆอย่างหนึ่งที่เรียกว่า scintillator นะครับ ผลึก scintillator เนี้ย จะทำหน้าที่เปลี่ยนรังสีแกมมาเป็นโฟตอนที่ตาเรามองเห็นเนาะ ก็คือการเกิดการวาบแสงขึ้นมา ถ้ารังสีแกมมามีพลังงานต่ำแสงที่เกิดขึ้นก็ ไม่เข้มเท่าไหร่ แต่ถ้ารังสีแกมมาที่เข้ามามีพลังงานสูง แสงที่เกิดขึ้นก็ก็เข้มนะ แล้วเราก็วัดด้วย วัดแสงที่เกิดขึ้นเนี่ยด้วย photomultiplier tube นะครับ ถ้าเราสังเกตที่การทดลองดีๆนะครับ จะเห็นว่าที่พื้นของการทดลองจะมีตารางเชิงมุมเนาะ เพื่อระบุมุมที่เราทำการทดลอง เราจะยิงรังสีแกมมาให้เข้าไปชนกับฟรีอิเล็กตรอนเนี่ย ในมุมต่างๆเนาะตั้งแต่ศูนย์องศา ยี่สิบสองจุดห้า สี่สิบห้า หกสิบเจ็ดจุดห้า เก้าสิบ แล้วก็เลื่อยไปนะครับ แล้วเราก็เลือก fix ตัว detector ตรงนี้ไว้เนาะ เพื่อวัดว่า แสงที่เข้าไปชนแล้วกระเจิงออกมาที่มุมต่างๆเนี่ย มันมี ลักษณะหรือพลังงานเป็นอย่างไรบ้าง นอกจากนั้นเรายังมี แท่งตะกั่วตรงนี้เนาะ เอาไว้กันเหตุการณ์ที่ รังสีแกมมาเนี่ยพุ่งเข้าไปหา detector โดยตรงโดยไม่ไปชนตัวนี้ก่อน นะ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกั้นเพื่อไม่ให้รังสีแกมมาเนี่ยพุ่งตรงไปหา detector เลยนะครับ เมื่อรังสีแกมมาตกกระทบ scintillator นะครับ ก็จะสร้างโฟตอนออกมาใช่ไหม โฟตอนก็จะโดนวัดโดย photomultiplier tube สัญญาณจาก photomultiplier tube จะโดนส่งเข้ามาที่อุปกรณ์ตัวนี้ อุปกรณ์ตัวนี้ชื่อว่าหมายถึงกล่องบนเนี่ยนะ ชื่อว่า Pulse Height Analyzer Pulse Height Analyzer จะทำหน้าที่วิเคราะห์ความสูงของ pulse ของแสงที่เข้ามา ถ้าเพาแสงที่เข้ามามีความสูงมากนะ มันก็จะเอาไปพอตที่ตำแหน่งแกน x ที่ความสูงเยอะนะครับ แต่ถ้า แต่ไม่ใช่ความสูงเยอะสิเนาะ ก็คือที่ ที่แกน x ค่ามากๆนะครับ แต่ถ้า เพาของแสงที่เข้ามาเนี่ยมีความสูงไม่มาก มันก็จะมาพอตที่แกน x ไม่มากนะ เพราะฉะนั้นแกน x เนี่ยจะสื่อถึง พลังงานของรังสีแกมมาที่ ที่เข้ามา ใน ในตัว detector นะครับ หลังจากนั้นข้อมูลนี้ จะโดนส่งผ่านไปที่อุปกรณ์ตัวล่าง อุปกรณ์ตัวล่างเป็น เหมือนเป็น buffer เนาะที่คอยเปลี่ยนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยให้ส่งเข้าไปที่คอมพิวเตอร์ครับผม โอเคครับ ทีนี้เรามาดู ในส่วนของโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่เอาไว้เก็บข้อมูลนะครับ หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้ แกนนอนเนี่ยคือหน่วยเป็นโวลต์ แกนตั้งก็หน่วยเป็นโวลต์เหมือนกันเนาะ แต่จริงๆแล้ว แกนตั้งเนี่ยมันหน่วยอ่ามันสื่อถึงจำนวนแล้วกันนะ คือถ้าเกิดโวลต์สูงมันก็แปลว่ามี จำนวนรังสีแกมมาณบริเวณ ณ ตำแหน่งโวลต์ x นั้นๆน่ะจำนวนเยอะนะครับ แล้วเวลาทำการทดลองจริงเราทำยังไงนะครับ เราก็ มากดที่ measure ตรงนี้เนาะ กด measure กด measure แล้วก็กดโอเค สัญญาณมันจะมันจะขึ้นตรงนี้ว่า hit any key to start measurement ก็คือกด ปุ่มบนคีย์บอร์ดปุ่มไหนก็ได้เนาะเพื่อทำการวัด แต่ก่อนที่จะทำการวัด ให้มาดูที่ Pulse Height Analyzer ก่อน มันจะมีปุ่มนี้เห็นปะมันจะเป็น Start Stop นะครับ วิธีที่เราทำการทดลองกันหลังจากที่ set up อุปกรณ์แล้วเนาะ ตอนนี้คือเรายิงรังสีแกมมา ทำมุมศูนย์องศา กับตัว Detector ใช่ไหมครับ ถ้าเราอยากจะวัด ก็ให้กด ปุ่มนี้เพื่อ Start นะครับ หลังจากกดปุ่มนี้เสร็จก็กด อะไรก็ได้ในที่นี้ผมจะกด Space Bar เนาะ แล้วตัวนี้มันก็จะเริ่มวัด แล้วก็รอสัญญาณที่ทำการวัดไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าทำการทดลองยังไง ขั้นที่หนึ่ง กด Start แล้วก็กด Any Key เห็นไหม สัญญาณมันจะเริ่มพอตแล้วเห็นปะ เป็นเส้นสีแดงๆเห็นไหมครับ เราก็รอไปเรื่อยๆเนาะ ว่าที่ แกน x ค่าต่างๆจะมีจำนวนรังสีแกมมาเยอะหรือน้อยเท่าไหร่นะครับ อย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้เนื่องจาก Pulse Height Analyzer มันทำการวิเคราะห์ความสูงของ อ่า สัญญาณที่ได้จากการวาบแสงใช่ไหม ก็ ตำแหน่งแกน x เนี่ยโวลต์ตามตำแหน่งแกน x เนี่ยสื่อถึง พลังงานยิ่งตรงนี้พลังงานก็สูงตรงนี้พลังงานก็ต่ำนะครับ จะเห็นว่า เรามีพีคอยู่ที่ ตำแหน่งตรงนี้แปลว่า รังสีแกมมาจากซีเซียมที่เราใช้เนี่ยมี มีพลังงานส่วนใหญ่เนาะอยู่ที่พลังงานต่ำอยู่ที่ค่าขนาดนี้ นะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าค่าขนาดนี้มีพลังงานเท่าไหร่เราก็ไปเทียบนะครับจาก ข้อมูลที่คนอื่นเขาเคยเก็บมาแล้ว ในหนังสือคู่มือเนาะ มันก็จะบอกว่า สำหรับ นี่ซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดเนาะมันจะมีสอง peak peak หนึ่งอยู่ที่สามสิบสอง กิโลอิเล็กตรอนโวลต์ อีก peak หนึ่งอยู่ที่ หกร้อยหกสิบเอ็ดจุดหก กิโลอิเล็กตรอนโวลต์เนาะเราก็ คิดว่า peak เนี้ย peak เนี้ยมันน่าจะคือ peak นี้แน่นอน เนาะ peak นี้น่าจะคือ peak นี้ก็คือที่ สามสิบสองกิโลอิเล็กตรอนโวลต์มันควรจะเจออีก peak หนึ่งเนาะที่แถวสูงสูง เรามาดูกันว่าเดี๋ยวมันจะเจอ peak นั้นไหม นะครับ เห็นไหมตอนนี้เวลามันก็เลื่อนไปมันก็เก็บข้อมูลไปเรื่อยๆเนาะ อ่า ทุกครั้งที่จะมี peak ที่ผมสังเกตเนาะส่วนใหญ่ Data มันจะลดต่ำลง และหลังจากนั้นมันจะเริ่มเงยขึ้นเป็น peak อ่าเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเป็น peak แล้วเห็นไหม peak ไหม peak เนาะ อ่าเห็นปะ เราก็เทียบกันเนาะอันนี้สามสิบสอง เค อี วี อันนี้หกร้อยหกสิบเอ็ด จุดหก เค อี วี เราก็อ่านค่าในกราฟเลยว่าตรงเนี้ยกี่โวลต์ตรงนี้กี่โวลต์ระยะห่างตรงเนี้ย ก็จะสื่อถึงเดลต้าของพลังงานใช่ปะก็คือ หกร้อยหกสิบเอ็ดจุดหกลบสามสิบสองเนาะ เราก็จะ นับด้วยว่าเนี่ยกี่ช่อง เราก็จะรู้ว่าหนึ่งช่องหนึ่งโวลต์ในเนี้ยหนึ่งโวลต์ในเนี้ย มีค่า กี่มีค่าเท่ากับพลังงานเท่าไหร่เราก็ใช้เงื่อนไขเนี้ยในการหา peak นะครับ อ่า อ่าตอนนี้มันวัดเสร็จแล้วหน้าจอมก็จะเด้งออกมาใช่ปะ เราก็เซฟภาพนี้เนาะในการในความเป็นจริง อ่า เราก็จะสั่งปริ้นมันออกไปนะครับแต่ว่า ในการทำแลบในที่นี้ ผมจะใช้ Data เก่าที่รุ่นพี่เราเคยทำการทดลองเอาไว้เนาะเดี๋ยวเราจะส่งให้นะครับผมครับ หลังจากทำการทดลองที่มุมศูนย์องศาเสร็จนะครับผมก็บิดแหล่งกำเนิดรังสีแกมมาเนาะตัวนี้ มาวางไว้ที่มุม ยี่สิบสอง จุดห้า องศาแล้วก็ทำการทดลองเหมือนเดิมกด start stop เมื่อกี้นะเพื่อให้ได้กราฟออกมานะครับ ข้อมูล ต่างๆเนี่ยพอเราได้เราก็จะได้กราฟที่มุมต่างๆใช่ไหม แล้วเราก็วิเคราะห์ข้อมูลเหล่านั้นนะเพื่อไปเขียนกราฟ เพื่อ หาความสัมพันธ์ในการทดลองของคอมตันกันนะครับ อันนี้คือ Data ที่รุ่นพี่เขาทดลองไว้นะครับ เขาทำการทดลองโดยเปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆเนาะเห็นไหม อันนี้ศูนย์องศาอันนี้ยี่สิบสองจุดห้า สี่สิบห้า หกสิบเจ็ดจุดห้าเรื่อยไปเนาะจะเห็นว่า พีคแรกเนี่ย มันไม่เปลี่ยนหรอกแต่พีคที่สองเนี่ยมันจะขยับมาทางซ้าย เมื่อมุมมากขึ้นเห็นไหม ขยับมาทางซ้ายเมื่อมุมมากขึ้น ข้อมูลเหล่านี้แหละเราก็จะเอาไปพอตกราฟเพื่อหาความสัมพันธ์ ในการทดลองคอมตันนะครับ ครับผม